สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำข้อสอบ แพท เจ็ดจุดสี่ อี พี ที่ สามสิบเก้า ค่ะ มาอ่านโจทย์กันก่อนเลยค่ะทุกคน他是个大教授，学问真到家。他是个大教授，学问真到家。เป็นโจทย์ที่สั้นมากๆเลยนะคะ นี่เราไม่ได้เจอโจทย์สั้นขนาดนี้มานานแค่ไหนแล้วเอ่ย他是个大教授他แปลว่าเขาชื่อเกอก็คือเขาเป็น เกอก็คือเป็นลักษณะนามแสดงให้เห็นว่าเป็นคนนะคะต้าแปลว่าใหญ่เจียวโชแปลว่าศาสตราจารย์他是个大教授ก็คือเขาอะเป็นศาสตราจารย์ใหญ่ แบบเอออาจจะมียศสูงหรือว่ามีอายุเยอะแล้วนะคะ他是个大教授มีตำแหน่งสูง学问真到家คำนี้ก็คือเป็นคำที่เราจะต้องหาความหมายที่เหมาะสมจากช้อยด้านล่างนะ学问นะคะ แปลว่าความรู้ เจิ้นแปลว่าจริงๆ เต้าแปลว่าถึง เจียแปลว่าบ้าน学问真到家ก็จะเป็นสำนวนที่มีความหมายว่า เออเป็นคนที่มีความรู้แบบอยู่รอบตัวตลอดเวลา อ่ะทีนี้เราก็ต้องมาหาความหมายจากช้อยด้านล่างแล้ว ช้อยข้อ A นะคะ อ่านว่า非常有学问非常แปลว่ามาก 有แปลว่ามี学问แปลว่าความ ความรู้ เออ非常有学问ก็คือมีความรู้มาก เออใช่ไหมเนี่ย เขาเป็นศาสตราจารย์ใหญ่มีความรู้มาก ข้อ B bird อ่านว่าปีเจียว有学问ปีเจียวแปลว่าค่อนข้าง 有แปลว่ามี学问แปลว่าความรู้ รวมกันก็คือค่อนข้างมีความรู้ เขาเป็นศาสตรา เขาเป็นศาสตราจารย์ใหญ่ค่อนข้างมีความรู้ ข้อ C cat นะคะ อ่านว่า在家研究学问在家ก็คืออยู่ อยู่ที่บ้าน研究มีความหมายแปลว่า วิจัย ศึกษาหาความรู้在家研究学问ก็คือแบบศึกษาหาความรู้อยู่ที่บ้าน ใช่ไหมเนี่ย เขาเป็นศาสตราจารย์ใหญ่ ศึกษาหาความรู้อยู่ที่บ้าน แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อ D dog หมาลี่เขียนตกไปตัวหนึ่งอะทุกคน แบบจดเพิ่มไปก็ได้ ถ้าใครจะจดก็จดเพิ่มไป研究的是家庭关系研究ก็คือการวิจัยนะ研究的是ก็คือเขาเนี่ยกำลังวิจัยเรื่อง家庭关系家庭แปลว่าครอบครัว关系ก็คือความสัมพันธ์家庭关系ก็คือกำลังวิจัยเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัว เขาเป็นศาสตราจารย์ใหญ่กำลังวิจัยเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัว ตอนนี้นะคะหมาลี่ก็จะเฉลยแล้วนะ ใครที่ยังแบบเลือกคำตอบไม่ได้ก็กด stop วิดีโอไว้ก่อนเลย และคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อ A นั่นเองค่ะ เขาเป็นศาสตราจารย์ใหญ่มีความรู้มาก และเพื่อนๆคนไหนที่เจอคำศัพท์คำไหนที่อ่านไม่ออก แปลไม่ได้ อยากกลับไปท่องศัพท์เพิ่ม ก็สามารถแคปหน้าจอนี้แล้วกลับไปท่องศัพท์กันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย